สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่เขาชีจันทร์เนาะค่ะเนาะ อากาศดีดีค่ะ ลมเย็นเย็นเมื่อนี้มาถึกมือค่ะบ่ฮ้อน <laughs> บ่ฮ้อนเป็นครึมๆคือฝนสิตกนี่ค่ะ ลมก็เย็นสบายโอ้ค่ะ โรงเรียนปิดเทอมเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาธุระมาธุระพัทยาน้ำก็เลยเอาเด็กน้อยมาน้ำค่ะ ก็เลยแวะมา ก็เลยแวะเที่ยวมาเรื่อยๆแวะข้างทางแวะมองหาดอันนี้บริเวณรอบๆค่ะ นี่ค่ะ ลมเย็นเย็นค่ะลมเย็นสบมาถึกมือค่ะมีบุญค่ะมาถึกมือบ่ฮ้อน เที่ยงกว่าแล้วค่ะเนี่ยสิบ่ายโมงแล้วค่ะนี่ค่ะคนก็บ่ได้หลายเนาะค่ะเนาะเขาก็ป้องกันตัวเองเอา โควิดโคอหย่างก็ได้แต่ว่าคนก็บ่หลายดอกค่ะคนคนบ่ได้หลาย เนี่ยค่ะ คนที่อยู่ข้างล่างก็บ่ได้หลายเนาะค่ะน้อยๆ ก็ป้องกันใส่แมสใส่อหย่างป้องกันเจ้าของเอาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเดี๋ยวนับสิพาย่างไปเบิ่งบริเวณรอบๆน้ำเด้อค่ะ เพิ่นเฮ็ดใหม่ค่ะปีที่แล้วนับกับมาอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้เปิดเพิ่นปิดปรับปรุงอันนี้เพิ่นปิดปรับปรุงรู้สึกว่าหม่องนี้ที่เฮ็ดใหม่ค่ะนะ ปิดปรับปรุงนี่ค่ะรอบๆก็ร่มรื่นดีเนาะค่ะเนาะ ร่มรื่นดีค่ะ นี่ค่ะ พูดนะคะเมฆ <laughs> ครึมๆคือฝนที่ตกจะตกแล้วค่ะเอาบรรยากาศแบบนี้กำลังดี <laughs> กันฝนตกค่ะสิ ยากอีกเนาะค่ะเนาะบ่ม่วนเนาะเด็กน้อยก็มีคิวว่าสิไปเล่นน้ำทะเลกันต่อค่ะ <laughs> อันนี้เห็นว่าช่วงสิบเอ็ดโมงช่วงเที่ยงอยู่กันเลยพาเด็กน้อยแวะทางผ่านค่ะโอ้เป็นก็จังฝนสิลงเม็ดแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย กับเมฆลายปานนี้ก็สิตกอยู่หรอค่ะเนี่ย ฝนลงเม็ดแล้วค่ะ โอ้ บรรยากาศอะกำลังดีๆอยู่จะฟ้าวตกเถิด พากันแล่นแล้วค่ะ <laughs> นักท่องเที่ยวพากันแล่นแล้วค่ะลงเม็ดแล้ว เอิ้นเด็กน้อยก่อนค่ะ นี่ค่ะบริเวณ รอบๆนะคะเนาะ งามค่ะค่ะงามค่ะเป็นหินแกะสลักเนาะค่ะเนาะ สมัยตั้งแต่กี้บ่มีโอกาสได้มาโอ้ก็อยากมาหลายอยากมาอยากมาค่ะค่ะอยากมาแฮง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ฝนสีตกค่ะเมฆ มา นี่ค่ะบรรยากาศไปเร็วลูกกลับเร็วกลับเร็วฝนจะตก ฝนลงเม็ดค่ะ <laughs> พากันแล่นค่ะบางนึงนักท่องเที่ยวคนกำลังมวนกำลังถ่ายรูปกำลังเอียงอยู่ <laughs> ฝนตกพากันแล่นเลยค่ะแล่นหันๆเลยค่ะตัวไผ่ตัวมันเลยมาทีเนี้ย <laughs> นี่ค่ะโอ้เสียดายค่ะ ได้ซ้ำนี่แหละค่ะ วางสองสามนาทีเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ฝนลงเม็ดแล้วฝนตก ขั้นสั้นก็เอาซ้ำนี่ก่อนค่ะฝนตกพาลูกอันเข่าห้อมก่อนค่ะสวัสดีค่ะ